คุณดูกรามของคุณสิมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมดูเหมือนจะยุบลงไปโหนกแก้มเด่นชัด เป็นใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมกลม ซึ่งเป็นรูปหน้าที่ทำทรงผมได้ง่ายมากรู้ไหม และทำออกมาจะดูดีกว่าทรงผมที่ทำบนใบหน้ารูปไข่หรือใบหน้ารูปหัวใจอีก ดูดีและดูนานกว่าจริงหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้สไตลิสต์คนอื่นบอกว่าหน้ารูปสี่เหลี่ยมกลมแบบนี้ทำทรงผมยากที่สุด เป็นไปไม่ได้เลยที่หน้ารูปสี่เหลี่ยมกลม ในความคิดของฉันนี่คือความงามระดับสูงสุด แค่ทำให้ถูกต้องใน3จุดนี้คือหน้ามาระดับชั้น และความอิ่มตัวสไตลิสต์คนไหนก็สามารถตัดให้คุณดูดีได้ มาเริ่มกันเถอะ โอเคดูให้ดีนะ ผมของคุณด้านล่างมันเรียบมาก แล้วด้านบนไม่มีระดับชั้นเลยทำให้ดูเหมือนศีรษะด้านบนแนบปิดเกินไป ซึ่งทำให้ใบหน้าของคุณดูใหญ่ คุณไม่สังเกตเห็นเหรอ เห็นแล้วใช่ไหมนั่นแหละทำให้ดูเหมือนคนทั้งคนดูทื่อๆและบวมๆ ใช่ไหม ดังนั้นต้องตัดผมให้มีระดับชั้นนิดหน่อย แต่ต้องระวังตอนตัดนะ ระดับชั้นควรเริ่มตัดจากตำแหน่งคางของคุณลงไป ถ้าตัดระดับชั้นสูงเกินไป จะทำให้บริเวณกรามดูเหลี่ยมมากขึ้น ควรเริ่มตัดจากตำแหน่งกลางของคุณลงไปเท่านั้น ลองดูสิระดับชั้นออกมาแล้วใช่ไหมลองดูด้านนี้หนากว่าเดิมนิดหน่อย ฟูปกคลุมทันทีสังเกตไหมว่าด้านบนศีรษะก็ดูฟูขึ้นใช่แล้ว เมื่อผมด้านบนมีระดับชั้นศีรษะของคุณก็จะดูฟูขึ้น เมื่อด้านบนศีรษะดูฟูขึ้นใบหน้าของคุณก็จะดูเล็กลงทันที นี่คือหลักการของการทำให้ด้านบนฟูและด้านล่างแคบรู้ไหม การที่ผมปกคลุมใบหน้าก็เป็นแบบนี้แหละไม่แปลกใจเลยที่ฉันมักจะเห็นสาวสวยบางคนในอินเทอร์เน็ตพวกเธอทำผมเองที่บ้านก็ยังดูดีแต่ฉันจะบอกคุณนะว่า ผมหน้าม้าคือจุดสำคัญของการทำทรงผมสำหรับใบหน้าทรงกลมหรือเหลี่ยม รู้ไหม มาดูรูปหน้าของคุณสิเหตุผลที่ดูเป็นเหลี่ยม ก็เพราะหน้าผากของคุณแคบดูเหมือนจะยุบลงไป มันจะทำให้ส่วนล่างของใบหน้าคุณดูเด่นขึ้น จริงๆแล้ว เราไม่ควรตัดผมหน้าม้าตรง เพราะมันจะทำให้ส่วนล่างของใบหน้าคุณดูกว้างขึ้น จริงเหรอ ถ้าคุณไม่เชื่อ ฉันจะเอาผมหน้าม้ามาให้คุณดูนะ หลับตาดีๆนะ มา ดูสิ คุณดูไม่สวยเลย ใช่แล้วแทบไม่กล้ามองตรงๆเลยใช่ไหม มันทำให้ส่วนล่างของใบหน้าคุณดูกว้างขึ้นใช่ไหม ใช่รีบเอาออกไปเลย เอาออกไปใช่แล้ว ดังนั้นใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมของเราห้ามตัดผมหน้าม้าตรงที่หนาๆแบบนี้เด็ดขาด จริงๆนะมันดูไม่สวยเลย เราควรตัดผมหน้าม้าแบบที่สามารถปรับแต่งหน้าผากของเราได้ เติมเต็มบริเวณขมับและแยกออกไปสองข้างแบบนี้ ใช่ไหม แบบนี้ถึงจะทำให้ใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมของเราดูยาวขึ้น เข้าใจไหม เวลาตัดผมหน้าม้าแบบนี้ ต้องระวังนะเราไม่ควรตัดให้มันกว้างเกินไป ถ้าตัดกว้างเกินไปจะทำให้ผมที่ช่วยปรับแต่งกลางของเราดูสั้นลง ถ้าผมตรงนี้สั้นเกินไป จะทำให้รูปหน้าของเราดูกว้างขึ้น เข้าใจไหม ต้องแบ่งผมหน้าม้าไปที่กลางคิ้วเห็นตรงนี้ไหม ดึงออกมาเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆที่กลางคิ้ว แล้วตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมที่คาง ดูสิ หลังจากตัดผมหน้ามาแล้ว มันจะพอดีที่จะปิดหน้าผากของเราไม่ว่าคุณจะปัดยังไง ปัดไปตามใจชอบมันจะตกลงมาอย่างเป็นธรรมชาติ และพอดีที่ตรงนี้ ดูสบายๆ และยังช่วยปรับรูปหน้าของฉันให้ดูดีขึ้นใช่ มันดูเป็นธรรมชาติมาก ผมหน้าม้าต่อเนื่องลงมา ผมข้างๆนี้ก็สำคัญมาก ผมสองข้างนี้จะตัดสินว่าคุณจะดูดีไหม เวลาที่คุณเหน็บผมไว้หลังหู โอ้ ปกติคุณทำแบบนี้หรือเปล่า แบบนี้ มันจะดูโล่งมากทำให้หน้าดูใหญ่ เข้าใจไหม แต่ถ้าตัดผมข้างเล็กน้อย ฉันก็สามารถทำให้คุณเหน็บไว้หลังหูได้และดูดี แบ่งบางๆ ออกมานิดหน่อย สามารถแบ่งได้เยอะ เพราะถ้าตัดหนาเกินไปมันจะทำให้หน้าดูใหญ่ ตอนตัดควบคุมให้ต่ำกว่าระดับติ่งหู 2 เซนติเมตรนะ เฮ้คุณมาดูสิ เฮ้พอดีเลยใช่ไหมรูปทรงออกมาแล้ว มันไม่มีพื้นที่ว่างแล้วดูโดยรวมแล้ว ก็ดูดีมาก ทำให้หน้าดูเล็กส่งให้สาวสวยสักหน่อย ก็มาแล้ว ใช่ดูดีมากรู้สึกว่าถ่ายรูปแบบนี้ก็น่าจะดูดีมากถ่ายรูปขึ้นกล้องอีกจุดที่สำคัญที่สุดคือทุกทิศทาง จุดที่สาวๆมักจะมองข้ามก็คือสองข้างแก้ม คุณสังเกตเห็นไหมว่าความหนาบางของผมสองข้างนี้ เวลาคุณรวบขึ้นมันดูดีกว่าปล่อยลงมาเฮ้ใช่คุณรู้ได้ยังไง นั่นเป็นเพราะสาวๆที่มีใบหน้ากลมทุกคนจะมีปัญหาแบบนี้ เหตุผลก็คือผมสองข้างแก้มนี้หนาและหนักเกินไป มันจะทำให้คนอื่นเกิดความเข้าใจผิดว่าผมทั้งหมดนั้นคือหน้า รู้ไหม มันทำให้หน้าดูกว้างขึ้น ใช่เพื่อไม่ให้คนอื่นเกิดความเข้าใจผิดแบบนี้ ผมสองข้างนี้ฉันจะทำให้มันบางลงให้คุณนะ หลังจากทำให้บางลงแล้วข้างนี้จะดูมีความโปร่งเบามากขึ้น ดูโปร่งใสขึ้นคุณดูข้างนี้สิ มันหนาและหนักเกินไป มาดูสิหน้าของคุณดูแคบลงทันทีเลยใช่ไหมแบบนี้คนอื่นจะเห็นว่าหน้าคุณเล็กขนาดนี้เอง งั้นกลับบ้านไปทิ้งยางรัดผมและคลิปที่ไม่ใช้แล้วเป็นเลยดีไหม โอเคคุณดูสิระดับความบางของผมหน้ามา ทั้ง 3 จุดนี้พูดคุยกันแล้ว มันดูดีขึ้นทันที ใช่ไหม จริงๆ แล้วไม่ว่าคุณจะมัดผมหรือปล่อยผมก็ดูดีทั้งนั้น ดูละเอียดอ่อนมาก เอาล่ะหลังจากนี้กลับบ้านไปจะจัดการยังไงดี หลังจากตัดแบบนี้แล้วกลับบ้านไปสระผมแล้วเป่าให้แห้งตามธรรมชาติ มันก็จะออกมาแบบนี้แหละ สมบูรณ์แบบมาก
ถ้าฉันอยากจะตัดแต่งครั้งคุณจะตัดแต่งบ่อยแค่ไหน3 เดือน3 เดือนแล้วเจอกันอีกครั้งโอเคไหม
สวัสดีค่ะชอบวิดีโอกันไหมครับสระผมให้สะอาดล้ำลึกถึงรากผมในขณะที่ถนอมเส้นผมของคุณด้วย Takane Activated Charcoal Shampoo ปราศจากซัลเฟตพาราเบนซิลิโคนขจัดไขมันอุดตันและไม่กัดสีผม